ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบ คลิปนี้ผมใช้เวลานานมากในการทำมันขึ้นมา ผมขอให้คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้กันหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับ เรื่องราวก็มีอยู่ว่าชายดวงซวยคนหนึ่งที่มากับยานออโรราในการสำรวจดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง แต่เขาก็ยังมีโชคที่เป็นผู้รอดชีวิตคนเดียวของดาวดวงนี้ และผมก็หมายถึงแค่คนนั้นนะ และนี่ก็คือเรื่องราวของพ่อหนุ่มคนนี้ในโลกที่เต็มไปด้วยท้องทะเลและสิ่งลี้ลับมากมาย เขาจำเป็นที่ต้องออกไปจากดาวนรกแห่งนี้ Subnautica โอเค ผมอยู่คนเดียวเนอะ งั้นเรามาเริ่มจากการหาของเอาตัวรอดพื้นฐานก่อนแล้วกัน ผมก็ควรที่จะเริ่มสำรวจบริเวณรอบๆทั้งทรัพยากรและก็สิ่งมีชีวิต สิ่งสำคัญที่จำเป็นที่สุดในเกมนี้ก็คือเครื่องมือที่เรียกว่าสแกนเนอร์ ตัวมันเนี่ยมีคุณสมบัติในการวิเคราะห์โครงสร้างส่วนประกอบต่างๆของสิ่งที่มันสามารถสแกนให้ได้ เป็นไงอเนกประสงค์สุดๆ แล้วจากนั้นผมก็ได้พบกับพิมพ์เขียวของ beacon ส่งสัญญาณ Seaglide อุปกรณ์ที่สามารถเคลื่อนที่ใต้น้ำได้อย่างรวดเร็ว และยังเป็นสิ่งที่จำเป็นในการสำรวจมากๆ และตอนนี้มันก็อยู่ในมือของผมแล้วยังไงล่ะ ผมเริ่มที่จะหาวัสดุมาเพื่อสร้างอุปกรณ์พื้นฐานอาทิเช่นตีนกบ มีดพก อุปกรณ์ในการช่วยลอยตัวขึ้นมาผิวน้ำถังอากาศขนาดใหญ่ ถึงระหว่างนั้นผมจะโดนระเบิดสลบจนกลับมาเกิดใหม่ที่บ้านพักสุดหรูก็ตาม แต่สุดท้ายมันก็ได้มันมาอยู่ดี เมื่อผมออกมาสำรวจมากๆเข้า ตัวผมนั้นก็คงเต็มไปด้วยของเต็มตัว และมันอาจจะทำให้ผมเนี่ยว่ายน้ำได้ช้าลง ผมเลยต้องคราฟกล่องขนาดเล็กเพื่อเก็บทรัพยากรที่ผมเก็บมาใช้อย่างชั่วคราว ผมคราฟไฟฉายเพื่อส่องแสงในการสำรวจถ้ำและอุปกรณ์ก่อสร้างที่ผมเข้าใจผิด ว้าว ไอตาถั่วเอ้ยให้ตายเสียทรัพยากรไหมเนี่ย แต่ผมก็สามารถสร้างเครื่องมือซ่อมแซมได้ เราสามารถใช้มันในการซ่อมยานลี้ภัยเพื่อซ่อมระบบไฟฟ้าก่อน แล้วจากนั้นสัญญาณ life pod จากเพื่อนบ้านที่จากไปโดยไม่เต็มใจก็ส่งสัญญาณมาให้ผม เพื่อให้เราเข้าไปขโมยชิ้นส่วนซีมอนคงไม่โกรธเรามั้งนะไปมาดีนะ ของข้าของขอโทษนะแต่ว่ามันจำเป็นนะในมันของจำเป็นในช่วงแรกของเกมนะเว้ย ขณะที่ผมกำลังกลับไปพักผ่อนที่บ้านของตัวเอง มันคงเรียกว่าบ้านได้แหละเนอะผมได้เข้าไปพบซากเรือจมอยู่ ผมเข้าไปและนี่คือสิ่งที่ผมได้ครับ พวกคุณเคยได้ยินคำว่าโลภมากมักจะตายไม่ดีไหมฮะ เรื่องราวนี้ก็เป็นแบบนั้นแหละครับ แต่ดีที่ผมเนี่ยไม่ได้เสียหายมากเท่าไหร่ ไว้มีโอกาสค่อยกลับไปกู้ของละคืนละกันขณะที่ผมอยู่ที่บ้านก็ได้คราฟอู่ต่อเรือพกพา แถมได้ชิ้นส่วนคราฟปืนเลเซอร์ด้วยนะ เมื่อวางอู่ต่อเรือไว้บนผิวน้ำเรียบร้อย ผมกลับมาหาวัสดุในการสร้างซีมอสระหว่างหาของผมก็ได้แปลนเข็มทิศมาด้วยสิ สร้างมาได้แล้วเว้ย เย่ แต่ผมก็ขอ spoil ไว้ก่อนนะครับว่าผมเนี่ยพันมังไปตั้ง3รอบเนี่ยหรืออาจจะมากกว่านั้น มันอาจจะพังด้วยความโง่ของผมขนาดไหนก็ช่วยมาลองดูแล้วก็ช่วยลองติดตามกันหน่อยนะครับ ผมได้ตามหาสัญญาณจากเพื่อนนักบินแต่กลับไม่สามารถลงไปได้ด้วยแรงบีบอัดใต้น้ำที่มันมากเกินไปผมจะรีบกลับบ้านแต่ระหว่างทางนั้นผมกลับเจอกับซากยานที่ผมเคยมาสลบครั้งล่าสุด
อ้าวก็สำรวจมันต่อเลยเซ่
เมื่อกลับมาผมก็อยากจะรู้ทุกซอกทุกมุมของบริเวณนี้ผมจึงเลือกที่จะสร้างห้องสแกนเนอร์มันสามารถที่จะปล่อยคลื่นเพื่อตรวจสอบบริเวณรอบๆโดยการสะท้อนกลับมาน่าจะทำให้ผมรู้ถึงสภาพภูมิศาสตร์รอบๆผมกลับมาทำกิจวัตรประจำวันที่น่าจะยากที่สุดคือการไล่จับปลามาทำอาหาร
เฮ้ยกว่าจะจับได้นะพวกแก แดกแม่ง
หลังจากนั้นก็รวบรวมแร่เพื่อสร้างแผงโซลาร์เซลล์ พอจัดการเรื่องพลังงานเสร็จสิ้นผมกลับมาเพื่อ craft เครื่องชาร์จแบตเตอรี่กับชุดกันกัมมันตรังสีเพื่อสำรวจให้ได้มากขึ้นพองานผมจึงสามารถเข้าไปใกล้ๆป่าเห็ดได้แล้วผมต้องรวบรวมลิเธียมและแร่ธาตุอื่นๆด้วย
ของพวกนี้นะมีเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ
จากนั้นผมก็พบชิ้นส่วนเครื่องยนต์ของไซคลอปและชิ้นส่วนของมูนพลู จากนั้นก็ได้ชิ้นส่วนของปืนแรงดึงดูดและพยายามที่จะทำ bug เพื่อเข้าไปเอาชิ้นส่วนชิปในนั้น
แล้วก็ตัดใจแล้วก็ mark เอาไว้ฝากไว้ก่อนเถอะ
เอามาคืนด้วยนะเว้ยแล้วใจที่ให้เธอไปอ่ะเอามาคืนได้ยังฮะ
โอ้ยเจ็บจี๊ด
กลับมาบ้านก็มีกิจกรรมเดิมๆเก็บเซิร์ฟเฟอร์แล้วก็ craft ปืนเลเซอร์ความร้อนสูงสร้างตู้เก็บของแล้วก็กลับไปเจาะประตูที่ซากยานที่เดิม ได้ถังออกซิเจนขนาดเบาแล้วก็ปืนแรงดึงดูด
พอใจ แค่นี้ก็พอใจแล้ว
ปัญหาในการจับปลาของคุณจะหมดไปเพราะสิ่งนี้สามารถจับปลาขนาดเล็กได้อย่างง่ายดายสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ดาวนี้เอกลักษณ์มียานจอดแช่น้ำอยู่บวกกับกัมมันตรังสีที่อาจจะฆ่าชีวิตคุณได้และถ้าคุณรอดมาได้ผมจะลดให้คุณ 20% เซน ไปหลอกให้ควายแต่ครับพอเสร็จแล้วทุกอย่างผมออกมาเก็บ beacon และสำรวจต่อไปถึง Baobab Zone เพื่อหาสัญญาณของ life pod ที่ผมได้รับมาผมได้พบกับปืนแรงดันอีกชิ้นแท่งสัญญาณแล้วก็ตู้เพาะเอเลี่ยนภายในซากเรือผมพบกับเครื่องกรองน้ำปืน stun gun ระหว่างทางกลับผมเจอกับพิมพ์เขียวของตีนกบแบบใหญ่ซะด้วยผมกลับมาเทของที่บ้านและกลับไปตรวจสอบสัญญาณที่ส่งออกมาได้ทั้งพีสโมนอู่จอดเรือปืนยิงของ power suit และเมื่อผมเข้าไปในนั้นผมก็พบกับ power cell charge และผมขอบอกเลยนะว่าไอ้ของพวกเนี้ยในเกมที่แล้วผมมาแทบตายเลยครั้งนี้ผมกลับได้อย่างง่ายดายโลกนี้แม่งไม่ยุติธรรมเลยแม่งเอ้ย แล้วผมก็มาที่ life pod ใกล้ๆก็เจอกับถังอากาศขนาดพิเศษแล้วเก็บแร่ ruby กลับไปนิดหน่อยแล้วผมก็ไม่ลืมที่จะวาง beacon เอาไว้ด้วย
เผื่อหลงนะครับเดี๋ยวกลับมาไม่ได้
ระหว่างทางกำลังกลับผมพบกับเกาะแปลกๆและมีบันทึกบางอย่างเอาไว้เมื่อขึ้นไปก็ได้พบทั้งพืชผักแปลงปลูกประตูปิดกั้นน้ำหอสังเกตการณ์ห้องขนาดใหญ่
และก็ขนาดปกติ
และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือแผ่นสีม่วงอันนี้ที่มันจะเป็นกุญแจลับในการปลดล็อกฉากจบของผมนั่นเอง
อ้อได้สปอตไลท์มาด้วยนะกลับไปก็มีอะไรทำอีกเยอะแยะเลยแฮะ งานนี้แม่งเปลืองทรัพยากรแน่นอน
กลับมาก็สร้างห้องปกติแล้วก็ moon pool หรือก็คือ
อู่จอดเรือนั่นแหละครับ
มันไม่ได้ทำได้แค่จอดเรือนะ แต่ว่ามันสามารถใช้พลังงานแล้วก็ทำการอัปเกรดได้อีกด้วย
แต่ว่าต้องสร้างแผงควบคุมซะก่อน
เมื่อสร้างเสร็จผมก็ได้รวบรวมวัตถุดิบ สร้างแผงชาร์จในตัวของ Seamoth หลังจากนั้นก็ย้าย moon pool อีกรอบ
ไม่เป็นไรแต่ก็มีอีกหลายรอบ
หลังจากนั้นก็อัปเกรดเป็น Seamoth Mark 1 ทำให้เราเนี่ยสามารถดำน้ำได้ลึกถึง 300 เมตร และหลังจากนั้นผมก็สร้างถังออกซิเจนสำรองไว้ในตัว
แล้วก็ไม่ได้ใช้มันด้วย พอดีผมเสียนะครับน้องๆ หรืออาจผมแค่ชอบเสียงตายก็ได้
ตอนนี้ผมกำลังจะไปตามสัญญาณอีกครั้ง แต่นั่นก็ไม่ใช่จุดประสงค์หลักจริงๆ เพราะงั้นสิ่งที่ผมต้องการจริงๆนั่นคือลิเธียมแบบเยอะ เยอะมากๆ เยอะที่สุด เพราะมันใช้ในส่วนของการอัปเกรดแบบเยอะมาก เยอะ เยอะมากๆ เมื่อกลับมาถึงสร้างแปลงผักและแผงโซลาร์เซลล์
สำคัญที่สุดห้องใหญ่ๆแบบเบิ่มอะ
เบิ่มทำการย้ายแผงไปห้องใหญ่ สร้างทางเข้า ย้ายตู้ ย้ายแผง ย้ายแปลง ย้ายห้อง
ย้ายเกม ออกจากเกมแล้วแม่งเอ้ยแม่ง
สุดท้ายผมก็ย้าย moon pool อีกรอบ สร้างเครื่องปรับแต่ง สร้างแผงชาร์จ ชาร์จแบตเตอรี่
ขอน้ำหน่อย คอจะแหกแล้ว ดูสิแหบขนาดไหน
ไปเก็บสะสมได้ แต่ผมมาดวงกุดอะนะ ดันเจอเพื่อนเก่า
แต่ก็รอดแล้วเว้ย เหี่ยวแถบเล็ด
ก็ไปสร้างยานที่ mark ไว้ แล้วก็ได้ red suit มา จากนั้นก็เก็บแร่ ระหว่างนั้นผมก็พบกับ life pod แล้วก็ได้ตอร์ปิโดมาด้วยนะ
เป็นของ Seamoth อะ
กลับมากินน้ำย้ายประตู
อีกแล้ว
สร้างแผงเพิ่มย้าย moon pool
อีกครั้ง
ผมไปเก็บแร่แต่งสีกับ Seamoth
อุ้ยตาย โคตรหวานเลย
สำรวจซากยานแต่กลับพบเจอเพื่อนเก่า
เก่าก็เฮียแล้วไปไกลกูเลยแล้ว
เพื่อนๆเมื่อกี้เห็นไหมนั่นไงนั่นไง กูโดนแล้ว กูโดนแล้ว กูขึ้นเลย ขึ้นก่อนเลย <laughs> กูเจอมันแล้ว ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงทางเข้าของถ้ำเห็ดเจลลี่แล้ว ที่นี่จะมีแร่ต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะแมกเนไทต์ที่ผมต้องการสร้างในตอนนี้
ดีนะที่งูตัวนี้ไม่อันตราย ถ้าพี่เอกมาเล่นนี่น่าจะกรี๊ดน่าดู
และแน่นอนครับแร่ที่เราหามาจะนำมาทำเป็น Seamoth Model 2 ดำน้ำได้ลึกถึง 500 เมตร กลับมาสร้างเครื่องผลิตพลังงานจากธรรมชาติ
หลังจากนั้นก็ได้พบกับตีนกบอันใหม่ ก็วิ่งแจ้นไปที่ซากเรือที่ติดอยู่บนต้นเห็ดสิครับ เจอทั้งแท่งไฟแท่งพลังงานของไซคลอปแล้วก็เก็บแร่นิดๆหน่อยๆ ความจริงแม่งก็เกือบหมดนั่นแหละ และระหว่างนั้นผมก็ได้พบกับเพื่อนเก่าอีกแล้ว
อ้าอย่าวิ่งกับกู
ไปไกลๆ
ใกล้ๆนี้ก็ได้แบบแปลนชิ้นส่วนแขนขุดของ power suit แคปซูล แล้วก็ส่วนแผงควบคุมของไซคลอปกลับมาโละแปลงผักสักหน่อยด้วยความที่ว่าผมก็อยากเล่นเกม Farmer ใน part ต่อไป craft Seamoth Model 3 ที่สามารถดำน้ำได้ถึง 900 เมตร แต่มันก็ไม่พอหรอกเพราะความต้องจริงต้องใช้พาวต่างหากล่ะ หลังจากนั้นผมก็พบความคิดที่อยากจะได้ชุดใหม่ๆ
ถ้าทั้งซีรีส์นี้ก็ไม่มีการใส่เลยสักครั้งเนี่ยนะ
ผมต้องกลับไปเอาเบนซินที่อยู่ใกล้กับป่าเห็ดเพื่อ craft เบนซินร่วมกับตาข่ายไฟเบอร์และในที่สุดผมก็ได้ชุดมาแล้ว
แต่ก็ไม่ได้ใส่อยู่ดีแล้วเอามาเพื่ออะไร
จากนั้นก็เพิ่มตู้เพาะเอเลี่ยนเข้ามาทำการอัปเกรดสแกนเนอร์ แล้วกลับมาหาวิธีใช้ตู้ของเราต่อ
หาเป็นชั่วโมงอะก็จะรู้
ส่วนผมก็ได้คิดที่จะท้าทายมหาสมุทรแห่งนี้ ผมต้องตามหาชิ้นส่วนของชุด Pal Suit ซึ่งมันก็อยู่กับซากเรือออโรรา เมื่อกลับมาก็ได้เจอสิ่งดีๆในชีวิตอีกเรื่องหนึ่ง
บ้านแตกอีกแล้วเว้ยยัดแม่น้ำท่วมบ่อยเกินอ้อที่ผมบอกว่าบ่อยเกินนี่มันไม่ใช่อะไรนะเพราะมีครั้งแรกแล้วมันก็มักจะมีครั้งที่สองเสมอ
หลังจากซ่อมเสร็จก็ตามหาทรัพยากรเพื่อสร้าง Pal Suit ไปเอา jelly sac ที่ป่าเห็ด
เพราะว่าสูตรได้มาแล้วเว้ย
เมื่อคุณมียานพาหนะเพิ่มขึ้น คุณก็จำเป็นที่ต้องมีท่าเรือที่เอาไว้จอดมันมากขึ้นเหมือนกัน
เสร็จแล้วจ้าไวเกิน
Craft Power Cell Charge สักหน่อย
เสร็จสิ้น
เพิ่มแปลงปลูกพืชสักหน่อยแม้ว่าผมจะไม่ได้ใช้ก็ตาม ตามหาทางเข้า Lost River
อยู่ไม่ได้แล้วเว้ยมีแต่พวกไม่เป็นมิตรสุดๆกำลังจะกลับพบกับถ้ำฟาร์มแร่แต่อคติของซีรีส์นี่ก็คืออย่าโลภ
โอเค ได้เวลาใช้เครื่องมือค้นหาที่ทิ้ง
ทิ้งร้างมานานแล้วกู craft ไว้แต่ก็ไม่เคยได้ใช้หลังจากสำรวจเสร็จสิ้นกลับมาที่บ้านเพื่อ craft drill arm สักอันสร้างพื้นเหยียบให้น้อง Pal สักหน่อยทดสอบประสิทธิภาพของหุ่นสร้างช่องเก็บของเพิ่มขึ้นแต่ประสิทธิภาพของ Pal Suit ยังไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ผมยังใช้ Seamoth เนี่ยในการกลับไปที่ Lost River เพื่อเก็บแร่นิกเกิลเพื่อมาทำให้ Pal Suit ของเราเนี่ยกลายเป็น jet เจตโตเจตโต gentleman ผมไม่ได้เก๋นะแต่ผมแค่ชอบ
แต่ก็บอกแล้วไงว่าอย่าโลภหลังจากที่ผมสลบและทิ้งของไว้เพียบ ผมจึงต้องเอา Pal Suit ที่ยังไม่เต็มร้อยเนี่ยลงไปที่ Lost River ที่ผมสลบแล้วก็ทิ้ง Seamoth เอาไว้พอมาถึงผมเก็บของทั้งหมด แล้วมันทำให้ผมจำเป็นที่ต้องเลือกว่าต้องทิ้งสิ่งใดเอาไว้ และผมเป็นคนที่ไม่อยากทิ้งสิ่งใดไว้ข้างหลัง และแน่นอนครับ Seamoth ที่อยู่กับเรามานาน เราสร้างกลับมาทุกครั้ง เมื่อมันพังเราผูกพัน
นั่นสิเดี๋ยวก็สร้างใหม่ก็ได้มั้งเพราะงั้นไปก็เถอะนะ Pal ใช่ครับที่ใช้สร้างมันเปลืองนะเว้ยยังไงก็ต้องเอา Pal กลับรู้ไหม Pal มัน craft ยากขนาดไหน
จนผมกลับบ้านมาพร้อมทรัพยากรทั้งหมดกลับมา craft Pal Model หนึ่งและเมื่อผมสังเกต ผมต้องกลับไปที่นั่นอีกครั้งเพราะเซิร์ฟเฟอร์ได้จากที่ที่เป็นพิษมากที่สุด แต่ก็ต้องล้มพับไปก่อน ผมกลับมาสร้าง Seamoth อีกครั้งเลยเก็บมันไว้ตลอดกาลแต่ตอนนี้ผมควรจะต้องทำการอัปเกรดแล้วก็ตกแต่งบ้านสักหน่อย ตอนนี้ผมต้องการชิ้นส่วนของไซคลอปและมันทำให้ผมต้องนำ Seamoth ออกมาอีกครั้ง ความจริงมันก็ควรจะอยู่ที่ของมัน ไม่อย่างนั้นสิ่งนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น
เว้ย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  เว้ยมันเห็นแล้วมันเห็นกูแล้วมันเห็นแล้วว้ายมันเห็นแล้ว เว้ยนั่นไงกูกะแล้ว ไปแล้วเว้ย โว้ยโว้ยมาแล้วโว้ยเย้ยมันตามมา เวนเอ้ยอย่าพังเรือกูที่กูเพิ่งสร้าง เรือเพิ่งสร้างโว้ย
ใช่ครับ Seamoth ของผมมันพังไปอีกครั้งด้วยเพื่อนเก่าตัวร้ายของเรานั่นเอง
แต่ไม่ว่าจะพังไปกี่ครั้ง ผมก็จะสร้างมันขึ้นมาใหม่เสมอ
นอกจากว่ามันจะสิ้นเปลืองพลังงานมากเกินไปนะทรัพยากรไม่ได้มีถมเทนะเว้ย ผมกลับไปที่ถ้ำเจนรี่อีกครั้งเพื่อตามหาแม่เหล็กแล้วก็ลิเธียม แล้วเราก็ได้มาเป็นจำนวนมากสักด้วย แต่ก็อย่างที่เรารู้กันว่ามันไอของพวกนี้มันไม่เคยพอ ผมก็ไม่เข็ดกับการนำ Seamoth ไปใช้อีกครั้ง แต่เหมือนตอนนี้มันกำลังจะบอกผมว่า มันไม่ไหวแล้ว ผมจะรีบกลับไปที่บ้านเพื่อทำการอัปเกรดแล้วก็นำมันลงไปที่นี่อีกครั้ง คือมึงจะไม่ปล่อยให้กูสบายใช่ไหมฮะไอ้เจ้าของ ก็ตามหาแร่กำมะถันแล้วครั้งนี้ผมสัญญาว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่นำ Seamoth มาใช้ เพราะมันไม่จำเป็นแล้วไงเล่าอีกบ้า พูดเล่นนะครับ อย่างอนนะคนดี กิ้ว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 ข่วย ผมกลับมาและสร้างแอปเปิลให้กับพาวได้สำเร็จ แล้วตอนนี้มันก็กลายเป็นเจ็ตเรียบร้อย เริ่มที่จะสร้างกล่องปฐมพยาบาลสักที เออ มึงรักชีวิตบ้างก็ได้ไอ้เวน ผมต้องการสร้างมือขุดเพิ่ม จะได้เป็น double ขุดยังไงล่ะ <laughs> แต่สุดท้ายผมก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี เฮียซีรีส์แห่งการทำเรื่องไร้สาระ กลับมาบ้านอีกครั้งผมก็เซอร์ไพรส์ไอ้เหี้ยน้ำท่วมอีกแล้ว นี่ออกจากบ้านไปตามหาปืนยิงจรวดแก้เซ็งกันดีกว่า กลับมาค้าปืนแล้วก็ออกไปหา Griffin อีกอัน บอกเลยว่าใช้ได้ดีแล้วก็มันมือมากๆ สร้างเรือต่อมาผมมาตามหาชิ้นส่วนเครื่องยนต์ของไซคลอปแล้วได้เจอกับมือแรงดึงดูดเฉยเลย ว้าว โชคดีสุดๆ แต่ผมเป็นคนไม่มีโชคนี่นะไอ้เชี่ย
ขอให้เป็นทางออกเถอะกูอยากจะออกแล้ว โอ้โห โอเคครับแม่งทางออกออกจริงออกไปเลยอะออกไปซะเหี้ย ซีมอสกูจะระโอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
บุญมีแต่กำบัง Seamoth กูแตกอีกแล้ว ครั้งที่ล้านแล้วมั้งเนี่ย
กะละเชียว
ผมกลับมาก็หาของ craft แขนแรงดึงดูดกับแขนสลิงทันที แต่งสีนิดหน่อยสิลูกพ่อโคตรเท่เลยแดงปี๊ดเชียว จากนั้นครับตีนกบไฟฟ้าคุณสมบัติของมันก็คือ เมื่อถืออุปกรณ์ไฟฟ้าขณะว่ายน้ำจะชาร์จอุปกรณ์นั้นอัตโนมัติแบบไร้สาย แจ๋ว เมื่อนำพาวไปทดสอบก็เข้าใจแล้วว่า เก็บปืนแรงดึงดูดไปเถอะและประโยชน์ชิ้นที่1ล้านแล้วเนี่ย บ้านท่วมอีกแล้วจ้า ครั้งนี้ทนไม่ไหวสร้างเสริมเข้าไปให้หมดเลยละกันเพื่อความทนทาน ตอนนี้ผมว่าผมควรจะสร้างยานพาหนะสุดแข็งแกร่ง ที่สามารถท้าทายแล้วก็ขนย้ายเดินทางได้อย่างสุดขั้วแข็งแกร่งดุดัน ใหญ่ไม่เกรงใจใคร แล้วก็ไม่ได้ใช้ด้วย ครับ สร้างมาแต่ก็ไม่ได้ใช้ และสร้างมาเพื่อตามหาสัญญาณของ life pod ที่ส่งออกมาที่ Jelly Cave และได้เตียงคู่มา แต่คนโดดเดี่ยวแบบผมเนี่ยคงไม่มีใครได้ใช้มาหรอกมั้ง แต่ช่างมันก่อนครับ ผมกลับมาอัปเกรดพาวเป็น Mark 3กันดีกว่า แต่วิธีการทำของมันเนี่ยช่างยากเย็นเสียเหลือเกิน มันอาจจะทำให้ผมเนี่ยต้องกลับไปเสี่ยงชีวิตอีกครั้ง และเมื่อเริ่มปฏิบัติการตามล่ากำมะถัน แต่เมื่อโชคชะตาของผมเนี่ยจะยังไม่ขาด ผมจะกลับมาที่บ้านได้โดยอย่างปลอดภัยโดยสวัสดิภาพเหมือนป้ายการเลี้ยงที่มันจบเลิกรา ทำไปเพื่อ แถมสร้าง Seamoth อีกลำด้วยนะ ว้าว เพื่ออะไรกันครับเนี่ยไอ้ฟิวเอ้ยเปลืองทรัพยากรด้วยแถมมันยังเพิ่มฟังก์ชันช็อตไฟฟ้าให้ด้วย แล้วก็เพิ่มตอร์ปิโดให้อีกเพื่อความป้องกันที่ดีทั้งที่มึงไม่คิดจะใช้แล้ว
คือบอกเลยนะว่าช่วงนี้คือทำเรื่องไร้สาระเยอะมาก รวมถึงการไปสร้างสแกนเนอร์ที่ป่าเห็ดอีกด้วย
ทำไปทำไมวะเนี่ย
ตอนนี้เหมือนผมจะเริ่มได้สติกลับมาแล้ว ผมทำการเพิ่ม storage ในตัวของพาว แล้วเอาไปหาแร่ไทเทเนียมเพิ่ม เมื่อกลับมาถึงบ้านครั้งนี้ไม่มีเซอร์ไพรส์
ดีจังเลยกูอยู่ในสงบสักที
หลังจากนั้นผมนำพิษเซอร์โมนออกและรีบมุ่งหน้าไปที่ Lost River และลงไปที่ความลึก 1,000 เมตร เพื่อสร้างฐานและทำการค้นหาแร่ไครไนท์
ก่อนจะเจอกับพ่อบ้านเพื่อนเก่าของเพื่อนเก่าแล้วนะ
ยังอยู่อีกเหรอ โอ้โหยามเฝ้าบ้านไอ้เหี้ย มันนี่มันคือ
เมื่อเก็บเกี่ยวทั้งหมดได้แล้ว กลับมา craft Pal Mark 2ใส่ Crop Protection และออกไปรวบรวมแร่เพิ่มโดยเฉพาะลิเธียม
ผมบอกแล้วไง มีมากเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ
และหลังจากนี้ผมจะรวบรัดนิดหน่อยนะครับเพื่อความรวดเร็วของคลิปนี้ขั้นแรกผมต้องไปหาแผ่นสีส้ม เพื่อให้สิ่งหนึ่งเนี่ยสามารถเรียกหาผมได้ หลังจากนั้นผมต้องไปที่ lava zone เพื่อเข้าไปที่ฐานเอเลี่ยนที่อยู่ใจกลางของที่นี่ และ warp ไปที่ฐานเพื่อเอาแผ่นสีม่วงมาปิดเลเซอร์ เพื่อให้ได้แผ่นสีฟ้ามาครอบครอง แล้วเราจะถูกเรียกจากสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาที่เรียกหาตัวเราว่าเธอเนี่ยสามารถช่วยผมได้ ผมลงไปในหลุมแล้วพบกับพ่อบ้านของเธอที่ไม่เป็นมิตรสักเท่าไหร่
ออกมาจากตัวกูเลยนี่ชิวชิว
น้องยิงมาแล้วโว้ยโหดจริงๆ ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกพี่มันเจ้าเทคโนโลยีไอ้หนู ปุ้ง ยับปูว้าตูมไปเยี่ยชน <laughs> รอดเว้ยไอ้ไฟทีนี้มึงก็ทำอะไรกูไม่ได้เว้ยเว้ยเว้ยทำอะไรไม่ได้เว้ยเว้ยเย้ยเย้ยเว้ยเว้ยว้า เป็นหนวดปลาหมึกที่น่ากลัวชิบหายเลย
ผมก็ไปที่ยานแล้วก็พยายามจะเปิดประตูวาร์ปทั้งหมด ผมกลับไปที่บ้านเพื่อ craft แผ่นสีฟ้ามาปลดล็อกเลเซอร์เพื่อเข้าไปหาเธอ เธอขอให้เราช่วยฟักลูกของเธอให้ที ตอนนี้เธอไม่มีพลังมากพอ และเธอเนี่ยจะตอบแทนด้วยการรักษาโรคที่เราติดอยู่
แล้วผมก็เพิ่งรู้เนี่ยแล้วว่าเราติดเชื้อด้วยเนี่ยโอ้ตายห่าแล้วกูจะตายไหมเนี่ยโคโรนา
เมื่อนำของทั้งหมดมา craft เป็นยาช่วยเร่งกำเนิดแล้ว ลูกของเธอก็คายของเหลวออกมาเป็นยารักษา
เมื่อผมเข้าไปตรวจสอบเชื้อโรคมันได้ถูกรักษาเรียบร้อย แล้วกลับมาถึงภารกิจสุดท้ายของเราคือการออกจากดาวดวงนี้ เราไปหาชิ้นส่วนจรวดจากที่ยานออโรราเพื่อหาแปลนฐานสร้างยานอวกาศ อย่าถามว่าผมรู้เรื่องนี้ได้ไง Google ครับน้องๆ Google ผมไล่หาทรัพยากรมาเพื่อสร้างจรวด แต่ติดที่ Ion Power Cell เจ็ดแม่มเอ้ยเออก็ได้ว่าเข้าประตูว้าไปที่ฐานหลักโผล่ไปที่เกาะแล้วเข้าประตูไปโผล่ที่ใจกลางลาวาแล้วเข้าไปเพื่อไปหาแผ่นสีม่วงมาปลดล็อกห้องแล้วสแกนได้ Power Cell มาเรียบร้อย จากนั้นก็สร้างยานต่อ เสร็จแล้วโว้ยแต่งสีนิดหน่อยเฮ้ยทำไมมาดูฉูดฉาดจังวะ
Online. Primary computer systems active. Life support systems online.
ผมทิ้งตีนกบไฟฟ้าไว้ ผมว่ามันมีประโยชน์สำหรับคนที่มาเจอแหละนะ และเมื่อผมออกมาจากดาวดวงนี้ได้แล้ว ดวงซวยของผมก็ทำให้ผมเนี่ยชนกับเศษยานที่แม่งเคยโดนยิงระเบิดไปแล้ว ให้ตายออโรราแกจะตามล้างแค้นฉันหรือไงฮะ
โอ้แน่นอนเจ้าชาย
เฮ้ยคนละเรื่อง แต่แถมแม่นางที่คิดว่าตายแล้วเนี่ยกลับส่งจิตออกมาบอกเราว่า การเดินทางนั้นยังไม่จบนะโอ้ยจบสักทีเถอะ